เลือกเขาซะอ้ายหนึ่งล้านแตกไปเรียบร้อยแล้วมื้อนี้หลังจากปล่อยซิงเกิลไปแค่แปดชั่วโมงล้านแตก มีคนเข้าไปเบิงยอดวิวถล่มทลาย หลังจากปล่อยซิงเกิลไปเมื่อเวลาเก้าโมงของวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเช้ามื้อนี้ ยังบ่ถึงค่ำยอดวิว ทะลุไปหนึ่งล้านวิวแล้ว เป็นการทำลายสถิติของซิงเกิลแรกของน้องอุ๋งอิ๋งหอบฝันมาหลังฮ้าน ซิงเกิลนั้นปล่อยหนึ่งมื้อได้หนึ่งล้านห้าแสนวิว แต่ซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยเพียงแปดชั่วโมงก็ได้หนึ่งล้านวิวแล้ว ก็มาลุ้นกันต่อครบรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเก้าโมงมื้ออื่น วันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดวิวสิไปเท่าใดที่แน่ๆทำลายสถิติเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านแน่นอน ก็ถ้าเบิ่งกันต่อไปและ สิติดหนึ่งมาแรงใน YouTube ประเทศไทย หรือบ่ถ้าติดมาแรงแล้ว สิติดมาแรงใน YouTube ต่อกันจักมื้อ มาติดตามกันต่อไป
เบิ่ง มื้อนี้เบิ่งหลายเทื่อล่ะ น่าสิรอบที่เกือบสิบแล้วล่ะ เบิ่งแต่สี่โมงเช้า เบิ่งอีกบาดนี้เก้าชั่วโมงได้ล้านเอ็ดแล้วเด้อ เราก็หกโมงแลง หกโมงครึ่งก็ได้ล้านเอ็ดแล้ว เพลงเขาก็ม่วนดีเดะเนาะ ผู้แสดงมิวสิกก็ตารักตารักทั้งพระเอกนางเอก เป็นบ้า อีกหลายเทื่อล่ะมื้อนี้ เพื่อสิค่ำหลายรอบอยู่ดอก แฟนคลับก็ อู้ย มีส่วนมากมีแต่ผู้ชายเด้อที่คอมเมนต์นี่ แสดงว่า ผู้ชายมักเสียงอุ๋งอิ๋งอยู่เดะ มักชีวิต เบิ่งการแสดงเข้ากับชีวิตหลายหลายคน อ่านเบิ่งมีแต่ครับครับนี่สิผู้ชายหลายกว่าผู้หญิงเด้อ แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนี่หลาย ผู้ชายหลายกว่าผู้หญิง ปกติเคยเบิ่งน่ะบ่ค่อยมี ผู้ชายบ่หลายสิมีแต่ผู้หญิง เบิ่งมาหลายมื้อ อันว่าขอบตาดำก็กลายแล้วล่ะ <laughs> เสียงน้องก็ม่วนอีหลีหั้นล่ะ เสียงเลียนแบบยากเด้อ ทีมงานเพิ่นก็ โอ๊ย เอาแต่ในวงเพิ่นก็เหลือเฟือแล้วบ่ต้องไปจ้างไผยาก วาง บอสโจเลาวางแผนดีอีหลี เอาอยู่ในวงเป็นเอง หัวหน้าวงเป็นเอง พระเอกก็เอาพระเอก ไดมอนด์ก็น่ารักเด้อไดมอนด์ โอ๊ย พอแล้ว เป็นบ้าหมอลำล่ะพอ เบิ่งแต่สาวน้อย พอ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 